คนที่ชีวิตดีเขาจะไม่มีเวลายุ่งเรื่องคนอื่น ทุกนาทีของเขามีค่ามีประโยชน์มีสาระ ส่วนคนที่วันๆหมกมุ่นแต่เรื่องชาวบ้าน อยากรู้ในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เห็นอะไรก็เก็บมาคิดมาปรุงแต่ง ทั้งๆที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นสักนิด ส่วนมากจะดักดานที่เดิม หาความเจริญยาก เรื่องชาวบ้านรู้หมดวิเคราะห์เก่ง แต่ถ้าถามอนาคตตัวเองใบ้แดก พวกนี้ดำเนินชีวิตด้วยการเดา ถนัดจับแพะชนแกะ คิดว่าตัวเองมองทะลุ มีความสามารถในการสรุปทุกเรื่อง โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ รู้ว่าอะไรจริงไม่จริง ถ้าเราเองไม่ชอบให้ใครล้ำเส้น แล้วจะไปยุ่งเรื่องคนอื่นทำไม ไม่มีใครรู้เรื่องใครดีเท่าตัวเราเองหรอก สงสัยให้ถาม อย่าคิดเองเออเอง สรุปเอง ถ้าอยากรู้อยากเห็นจนตัวสั่น แต่ขี้ขลาดไม่กล้าแสดงตัว แนะนำว่าอย่าเสือกดีที่สุด ถ้าตัดคำว่าแคร์ออกไปบ้างชีวิตจะเป็นอิสระ ไม่มีใครรู้จักคุณดีเท่าตัวคุณเอง ร้อยคนล้านเหตุผล ถ้าเก็บมาคิดทุกอย่างคุณไม่มีทางที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ เวลาทุกข์มีใครยื่นมือมาช่วยคุณบ้าง เวลาลำบากหันหน้าไปพึ่งใครได้หรือเปล่า คนที่คอยตำหนิคุณดีกว่าคุณแค่ไหน ชีวิตไม่ได้ยืนยาวขนาดที่จะเหลือเวลาให้คุณไขว่คว้าหาความสุขได้มากนัก อยากทำอะไรทำ อยากเป็นอะไรเป็น ไม่มีใครมีสิทธิ์มาตัดสินคุณดีหรือเลว และคุณเองก็ไม่จำเป็นต้องแสนดีในสายตาทุกคน ชีวิตใครชีวิตมัน ทางใครทางมัน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้คนทั้งโลกชื่นชม แต่คุณมีชีวิตอยู่เพื่อตัวคุณเอง จะทุกข์หรือสุข คุณต้องมีสิทธิ์เลือก เลิกแคร์แล้วก็ใช้คำว่าช่างแม่ง ชีวิตเป็นของคุณใช้ซะ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนคิดลบที่มองทุกเรื่องเป็นปัญหา พูดแต่เรื่องแย่ๆของคนอื่นตลอดเวลา ยิ่งคุยยิ่งเครียด ยิ่งคบยิ่งอึดอัด ปล่อยพลังงานที่ทำให้รู้สึกว่าโลกนี้ช่างเลวร้าย คนพวกนี้จะมีตรรกะแปลกๆ ชอบคิดแทนชาวบ้านแล้วก็สรุปเองว่ามันต้องใช่ โลกแคบ มองคนอื่นในแง่ร้าย ตัดสินถูกผิดโดยยึดติดตัวเองเป็นหลัก ถ้าคุยแล้วรู้สึกว่าใจเราดิ่งลง ก็เลิกคุย อย่าให้ใครมาทำให้โลกเรามืดมนไปด้วย เลือกคบคนที่คุยแล้วสบายใจ เวลาเจอวิกฤตจะมีเหตุผล มีทางออก มีคำแนะนำดีๆให้ ไม่ใช่สิ่งที่เจอแล้วก็แย่ นอกจากจะไม่ช่วยแก้แล้ว ยังต้องมาฟังเรื่องอะไรที่ไม่สร้างสรรค์ จำไว้ว่าอยากเป็นคนแบบไหนให้พาตัวเองไปอยู่ใกล้คนแบบนั้น ที่สำคัญอย่าเป็นแบบนั้นซะเอง ขอขอบคุณบทความคุณ Puipinnarat จาก เฟซบุ๊ก ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ